เก้าสี่สองบาท <laughs> ถึงสามตัว ฮานอยวันนี้ ชอบสี่หกค่ะ ชอบหนึ่งสี่หกค่ะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเนทจุดธูปให้แนวทาง โอ้ยช่วงนี้ไม่ค่อยไม่ได้ไลฟ์สดปล่อยพระเลยค่ะพี่เพราะว่าเนทมีเนททำธูปทำลิปสติกออกมา ตอนนี้ทำธูปทำลิปค่ะเพิ่งไปปลุกเสกมา เพิ่งไปปลุกเสกมาค่ะช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะทุกคน บอกมาเราก็ไม่อยากจมเสื้อร้านตั๊กแตนยงโย่ค่ะ ลิปสายมูมีสามสีค่ะมีแดงมีส้มแล้วก็มีชมพูนะคะ ปิงดูดซับต้องทักที่อาจารย์ยอดค่ะอาจารย์ยอดพยัคฆ์นาลีนะคะ เด็กก็กำนันหลายงวดอยู่จ้า พี่เนทให้แล้วเจ้าอั้นไม่โดนด่าพ่อแม่น้ำหนึ่งให้คนด่ายับงงใจ เฮ้ย ชีวิตคนเฮา
มันไม่มีที่แล้วอ่ะ
ความหวังไปหวังอะไรกับคนอื่นมากมาย จุดเอาเองซื้อเอาเองแม่นค่ะเลขนั่นละเลขล่างนั่นละ เลขล่างรัฐบาลไทยนั่นแหละค่ะเลขวิววันนี้ ตอนนี้ ยอดวิวหนังเรื่องเก่าตอนนี้ โอ้ มาหาแต่ตัวถามก่อนเนาะ คอยใบหาสิบเลขแล้วนี่ รีบทักเพจเน็ตแปดแปดแปดเศรษฐีตัวเล็กเลยค่ะ พี่กี่อยากทำผมแล้ว จริงๆใช้ได้ทุกสีเลยนะแต่อันนี้จะเป็นแบบแมทเดี๋ยวสิได้ ไปปลุกเสกมา เสริมเสน่ห์เสริมสิริมงคล เพิ่งยังบ่ได้ดอกนอกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้กับความสบายใจ เออเอาเอา เพื่อความสบายใจค่ะ เอาปากคือโปดีแต่วันนี้ท่าแล้วเออดูมีอะไร หกสิบแปด ล้านวิว แมนบอ แทบจะไม่ใช่นักร้องแล้วแทบจะเป็นเจ้าแม่อยู่แล้ว ขอให้ถือเด้อค่ะนี่กับผู้หูกันนี่กับว่าไปสั่นละเนทเชื่อที่อาจารย์ยอดบอกว่า ไม่ต้องไปอะไรนะ
ไม่ต้องไปถามใคร
ไม่ต้องไปถามยังกับนิว
ไม่ต้องไปถามไผเพิ่งไผมันอยู่ที่ปากเจ้าของ
เออแล้วบอกว่าบ่ให้เนทไปถามเลขผู้ใดมันอยู่ที่ปากแล้วว่ะเออมันอยู่ที่ปากกับสีออกแปดหกตัวโอ้ย <laughs> บอกเล่นเด้อบอกเล่นเด้อ บอกเล่นบอกเล่น ทาปุ๊บมีผัวปั๊บค่ะ จูบไม่หลุดอมไม่เหลือ สั่งผมมารอแล้วห้ามัดแล้ว
ยิ้มนะยิ้มนะ
พี่กี่มาต่อให้ที่โคราชหน่อย
กล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้
<laughs> พื้นที่สีแดงโอแรกจะของเด้อทุกคนเด้อ สาธุในแม่งวดนี้คนนำเลขข่อยหลายหลาย ถ้ามันออกที่ข่อยงวดหน้าข่อยสิเศร้าให้ <laughs> ถ้ามันออกที่ข่อยงวดนี้งวดหน้าข่อยเศร้าให้แล้ว ข่อยย่าน ข่อยเป็นนักร้องก็ดีอยู่แล้วจังไดสมาหาแต่งให้ข่อยมาเป็นอันคนใบหวย
เสียงปรบมือดังสนั่นหวั่นไหวทั่วห้องได้เดียวบัดไม้บ้านน้อยๆยังเสียงตบมือดังปานนี้
หกแปดหกบอกแปดหกได้ลอตเตอรี่มาหาสิบใบเท่านั้นล่ะไม่ได้มาหลายดอก
บ่น่าเชื่อเลย น้องเดชเจ้าเล่นดีแห้ง
น้องเนททาสีอะไรเนททาสีชมพูข้างนอกค่ะแล้วก็ทาสีแดงข้างในค่ะ
เดี๋ยวคอยสีมีรางวัลให้
แท่งละสองเก้าเก้า สามห้าหกวันนี้เก้าร้อยอยู่เลย
คือได้เข้ากันแท้เนี่ย
นี่ล่ะจังหวะเน็ตบ่อยากใบเลขใบหยัง
คุณ
พากันมาขายเลขอยู่ในโพสเน็ตขอให้เราบ่ได้อ่านฮอตมินผู้ใดโอ้ย
ตอนที่เจ้า เด็ดมั่วๆน่ะนะ
จนเฟซจนเพจสิถูกบอก
ละละ ไล่เจ้า
พากันได้เลขก็ได้สำนักใดดังว่าออกมาเลย ข่อยพร้อมแท่งเสมอ ทุกคน ทำความเข้าใจกับเน็ตใหม่เด้อขอลองขอลอง เน็ต <laughs> เน็ตบ่แม่นเจ้าแม่เด้อค่ะ โอ้ย
คนมีเสน่ห์อย่างเธอ อยู่ไหนก็ได้เป็นมาเตอร์
เป็นนักร้อง
มีคนอยากเข้ามาเพ้อ
ลืมบอก เป็นนักร้องเด้อค่ะเป็นนักร้อง โอ้นายเด้เนาะ เออขอยฟังก่อน